สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม มีข่าวอัปเดตอะไรเนี่ยมารอติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาสาย มาสายเลยอ่ะบอกไปใน community แล้วนะครับผมก็ ไปทำงานข้างนอกไปทำงานข้างนอกมาไปที่ทำไปที่ร้านดอกไม้มาแล้วลืม ลืมเอาที่ชาร์จแบตคอมไปไอ้เวนเออโอเคก็เลยรีบบึงกลับบ้านนะครับผมสายแน่นอนนะเพราะฉะนั้นอ่ะเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะหูข่าววันนี้นะครับผมไม่เยอะแต่น่าสนใจนะเขาบอกว่าแลมพาร์ดพร้อมส่งต่องานให้กับโปเชติโน่ด้วยนะครับผมแล้วก็ บอร์ดเนี่ยหวังว่านะครับผมพอสเนี่ยหลังจากที่เข้ามาคุมทีมแล้วจริงๆเนี่ยจะช่วยรั้งเมาท์แล้วก็ลูกากูด้วยนะอ่าอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอฟังกันนะครับผมแล้วก็เชลซีอัปเดตนะโอ้โหตอนที่ขับรถมามีอัปเดตจากนิซ่าคินเซล่าว่ามีการนัดคุยนะมีการนัดคุยกับอินเตอร์นะอ่ารายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวไปรอฟังกันนะครับอ่าก่อนจะไปเริ่มเหมือนเดิมเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ ร้าน Array of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้นะในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมทักไปได้เลยนะครับผม Array of Sunshine นะทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้านะครับหรือว่าแบบ portrait ที่ทำเป็นหน้าคนได้ด้วยนะครับผมก็ทำจากดอกไม้นะทักไปได้เลยนะครับผม Array of Sunshine ทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดฝากไว้ด้วยนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมฝากไปด้วย Balo Organizer นะใครที่มองหาการจัดงานอีเวนต์อยู่นะครับผมทักไปได้เลยทักไปได้เลยนะครับผมทำได้หมด private party นะครับผมงานเลี้ยงบริษัทงานแต่งนะหรือว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้านะครับผมหรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นเรื่องของ live streaming ก็ทำได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย ก็ทำได้เหมือนกันฝากไปด้วยนะครับผม Balo Organizer ทักไปได้เลยแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับโอเคอ่ะมามามาไม่รอแล้วไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมกับอ่ะเรื่องของมาริโซ โปเชตติโน่นะครับผมอันนี้เนี่ย จากโรมาโน่ก่อนเลยนะครับผมเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเข้าใจว่าการประชุมครั้งสำคัญเนี่ยได้เกิดขึ้นไปเมื่อวันจันทร์ที่สเปนนะครับผมระหว่างพอชกับเชลซีนะเชลซีเนี่ยใกล้ที่จะตกลงรายละเอียดกับพอชได้แล้วนะครับผมซึ่งดีลเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นสุดท้ายเพื่อรอเสนอสัญญาอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้อ่า เซซ่า รุยส์เมโร ที วาย ซี Sport บอกว่ายังไงนะครับผมบอกว่าโปเชตติโน่เนี่ยเข้าใกล้อย่างมากเลยนะกับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยกำลังเจรจาอยู่ในขั้นสุดท้ายเพื่อจะหาข้อตกลงร่วมกันนะครับผม ไซมอน จอห์นสันของ Athletic ยู เค บอกว่ายังไงบอกว่าเชลซีเนี่ยเคยคิดจะแต่งตั้งพอชมาแล้วด้วยประมาณสองครั้งนะครับผมก็ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะแต่ก็ถูกกระแสต่อต้านก็เลยไม่ได้ตั้งไปนะครับผมก็เลยอ่ะเขาบอกว่าช่วงนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ซามี่ม็อกเบลนะครับผมของ Daily Mail บอกว่ายังไง บอกว่าพอชเนี่ยคิดถึงงานที่ลอนดอนมากๆ คิดถึงพรีเมียร์ลีกนะครับผมนั่นตั้งแต่เขาออกจากสเปอร์ไปนะแล้วก็ไปทำงานที่ เป เอส เช นะครับผมพอชกับเอ่อเจซุสเฮซุสเปเรสนะครับผมให้รายละเอียดว่า สโมสรต่อไปของพวกเขาเนี่ยต้องเป็นสโมสรที่อยู่ในเงื่อนไขการคว้าแชมป์นะแล้วก็พอชเนี่ยต้องการสโมสรที่ทุ่มเทในการพัฒนานักเตะเยาวชนให้ดีพอที่ดีเขาเรียกให้ดีพอสำหรับทีมชุดใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นสโมสรที่ วิสัยทัศน์เนี่ย vision เนี่ยตรงกับเขาด้วยสอดคล้องไปด้วยกันนะครับผมนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเชลซีเนี่ยถึงสนใจนะครับผมแล้วก็สโมสรเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อความสำเร็จด้วยและเจ้าของทีมเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความยากลำบากในฤดูกาลนี้มันจบลงในครั้งเดียวนะอ่ะก็ประมาณว่าอย่างที่ ตั้งพลาดไปนู่นนี่นั่นมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับผมก็เลยเหมือนประมาณว่าเขาก็บอกเฮ้ยหวังว่าพอสนี่แหละจะเป็นคำตอบที่ใช่นะกูก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะก็อย่างที่บอกรอสักตั้งนึงสักตั้งนึงดีไม่ดียังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม อ่ะจากพอชผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงนิซ่าคินเซล่านะครับผมที่พูดถึงแลมพาร์ดนะน่ายิ้มมาเลยนะครับผมนิซ่าคินเซล่าอีฟนิ่งสแตนดาร์ดบอกว่ายังไงบอกว่าแลมพาร์ดเนี่ยพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงสำหรับพอตเตอร์เออสำหรับพอชหมูพอตเตอร์อีกแล้วกู สำหรับพอชนะครับผมเพื่อจะช่วยทำให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยมีความราบรื่นสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีในฤดูกาลหน้านะแลมพาร์ดเนี่ยต้องการช่วยให้เชลซีเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยินดีที่จะคุยกับพอชนะก่อนถึงในช่วงซัมเมอร์นะเกี่ยวกับการส่งต่องานนะครับผมแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เขาต้องการรู้ด้วยเหมือนกันนะก็ ยิ้มแบบนี้คือมึงเตรียมเลย <laughs> มึงเตรียมเลยเดี๋ยวมึงจะรู้ว่ากูเจออะไรแลมพาร์ดคงบอกประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเออก็ไม่ทิ้งทีมนะครับผมถึงจะว่าไม่ได้ทำงานต่อแต่ก็มีสปิริตนะก็ช่วยอยากให้ทีมพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าพอชมาร่วมงานจริงๆแล้วจะเป็นยังไงและแลมพาร์ดจะช่วยเหลือได้แค่ไหนนะครับ อ่ะทีนี้ยังพูดถึงเกี่ยวกับโปเชตติโน่เนาะแต่เป็นความเชื่อมโยงเกี่ยวกับชัวเฟลิกนะครับผม นิซ่ากิเซล่าพูดเหมือนกันนะบอกว่าเชลซีนะครับผมกำลังชั่งใจกับอนาคตของเฟลิกนะซึ่งการมาของพอชนี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญเกี่ยวกับเขาที่สโมสรเชลซีนะครับผมว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีเขาอยู่หรือเปล่า เชลซีเนี่ยกำลังพิจารณานะครับผมว่าจะเซ็นสัญญาเฟลิกอีกครั้งหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นการยืมตัวอีกซีซั่นก็ได้นะซึ่งแอตมาดริดเนี่ยอาจจะตอบรับข้อเสนอการยืมตัวอีกสักปีหนึ่งนะเพราะว่าไม่ต้องการจ่ายค่าเหนื่อยจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับเฟลิกนะครับผมซึ่ง พวกเขาเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องของค่ายืมตัวนะประมาณประมาณ สิบหก ล้านปอนด์ต่อต่อซีซั่นด้วยนะครับผมหลังจากที่เชลซีเนี่ยยืมเข้ามา หก เดือนนะครับผมด้วยค่าตัวประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับผมในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะ ซึ่งแอตมาดริดเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยให้เฟลิกอยู่กับเชลซีต่อไปแบบถาวรหรือแบบยืมตัวก็ได้นะครับผมหลังจากที่เดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยทำให้ตัวเองมีอนาคตกับสโมสรต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่แพ้ใครมา สิบห้า นัดติดแล้วนะก่อนที่จะแพ้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็อาจจะสื่อว่ามีไม่มีไม่ต่างกันผลงานของทีมก็ยังดีอยู่นะครับผมก็อย่างที่บอกนะ พูดมาตลอดเลยถ้าถ้ามีมิติเดียวแบบนี้ไม่ซื้อเว้ยแต่ถ้าสมมุติว่าอะลองยืมตัวสักซีซั่นหนึ่งดูนะครับผมให้เรื่องของการเงินอะไรต่างๆมันเข้าที่เข้าทางเนี่ยแล้วถ้าฟอร์มมันดีขึ้นพอชมาถึงจริงๆแล้วได้ใช้งานแล้วโอเคขึ้นมาเนี่ยอ้าวก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ต่อกันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ติดตามมันต่อไปแล้วกันนะว่าพอชมาแล้วก็ฟอร์มที่เหลือของเฟลิกซ์จะเป็นยังไงแล้วเป็นแบบยืมตัวหรือเปล่าผมแนะนำว่าถ้าเป็นยืมตัวแต่ถ้าซื้อขาดไม่เอา <laughs> โอเคเอาประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับชัวเฟลิกซ์นะ ทีนี้โอ้โหวันนี้ก็จะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับพอชหมดเลยนะครับผมซึ่งคนต่อไปที่เชื่อมโยงเหมือนกันนะก็คือหนูเมาส์นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากอเล็กซ์คุกของ Talksport นะบอกว่ายังไงเชลซีเนี่ยหวังว่าการแต่งตั้งมาริโอโปเชตติโน่เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมจะช่วยโน้มน้าวให้เมาส์เนี่ยอยู่กับทีมได้ต่อไปนะครับผมท่ามกลางความสนใจของอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลนะที่มีต่อเมาส์นะครับผมซึ่งอาจจะมีการเซ็นสัญญานะครับหลังจากที่สัญญาเนี่ยหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นไปได้เนาะเมื่อวานเล่าไปแล้วว่า เอ่อโบลี่นะเออเหมือนแบบอาจจะมีการแบบพูดคุยแล้วก็อาจจะให้สัญญาระยะสั้นเพื่อขอซื้อเวลาหน่อยแล้วก็ดูฟอร์มอีกสักปีสองปีนะว่าเป็นยังไงอย่างน้อยก็จะได้กันอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลออกไปก่อนด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกนะก็ต้องรอดูแหละว่าถ้าสมมุติว่าพอชมาจริงๆแล้วจะใช้งานเมาส์ในรูปแบบไหนด้วยนะครับผม อ่ะแล้วเลียมโทมี่ของแล้วเลียมโทมี่แล้วก็ไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค นะก็บอกว่าเดี๋ยวเมาส์เนี่ยจะต้องเข้ามีการผ่าตัดเล็กน้อยนะในวันนี้นะครับผมแล้วก็จะพลาดโอกาสลงช่วยทีมประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับผมแล้วเขาก็ยังไม่ได้ตกลงสัญญาใหม่ด้วยนะก็อ่ะอย่างที่บอกนะครับผมก็เดี๋ยวรออัปเดตกันต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะเกี่ยวกับอนาคตของเมสันเมาท์นะครับ อีกคนหนึ่งที่เชื่อมโยงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือเดอะตู้นะโรเมลูลูกากูนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นวิเคราะห์จากแมตต์ลอเลยนะครับผมก็รายงานแบบพูดถึงในหลายๆตำแหน่งนะทั้งกองหน้าแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับผมแมตต์ลอบอกว่ายังไง ลูกากูเนี่ยน่าจะต้องมีการตอบคำถามหรือมีการพูดคุยกันนะครับผมเรื่องอนาคตการค้าแข้งของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กับเชลซีนะแล้วก็อยู่ที่ว่าพอตเอ่อพอตเตอร์อีกแล้วว่าพอชพอจะต้องการใช้เขาต่อไปในซีซั่นหน้าหรือเปล่านะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยพอตเตอร์เนี่ยได้มีแง้มๆไว้แล้วด้วยนะก่อนที่เขาจะโดนปลดนะครับผมว่าแบบเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะประตูเนี่ยยังไม่ปิดตัวลงนะครับผมแล้วก็ลูกากูก็ยังเป็นนักเตะของเชลซีนะครับผมแล้วก็ยังไม่ขอพูดถึงอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์เก่าๆของพอตเตอร์ถูกไหม ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมที่พอชเนี่ยหลังจากที่เข้ามาคุมทีมแล้วจริงๆเนี่ยจะตัดโอกาสในการใช้งานลูกากูออกไปนะเพราะฉะนั้นคิดว่าเนี่ยมันจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนอีกสักระดับหนึ่งด้วยนะครับผมและสิ่งสำคัญอันดับแรกของเชลซีในซัมเมอร์เนี้ยคือการลดขนาดนักเตะลงนะครับผมลดขนาดของทีมลงนะซึ่งมันก็มีคำถามตัวใหญ่ๆกับตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับผมแต่พอชเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถใช้งานลูกากูได้นะครับผมถ้า แสดงถึงความต้องการแบบนั้นนะครับผมแล้วก็โบยาอีกคนนึงนะที่พลาดทั้งซีซั่นไปนะครับผมและจากอาการบาดเจ็บเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเคสของโบยาเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองกับเชลซีนะครับผมแต่ถ้าจากเคสของแฮร์รี่เคนที่พอชเคยทำงานด้วยกันมาแล้วก็ปั้นจนโอ้โหเป็นกองหน้าระดับท็อปของของพรีเมียร์ลีกแล้วก็อังกฤษด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามเรื่องนี้กับการใช้งานดาวรุ่งของโปเชติโน่ด้วยนะครับผม พอชเนี่ยยังเป็นแฟนตัวยงนะของเมาท์นะครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้งานกาลาเกอร์เนี่ยก็มองข้ามไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องพละกำลังเอยเรื่องของสปิริตที่เขามีต่อทีมเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พอชเนี่ยยังใช้งาน กาลาเกอร์ต่อไปด้วยก็ได้นะครับผมพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีมิดฟิลด์อย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยที่ต้องออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ไปนะครับผมคำถามมันเลยไปตกอยู่ว่ามันจะเป็นชีคหรือว่าจะเป็นโควาซิชนะครับผมที่ตอนนี้มีข่าวกับแมนซิตี้อยู่นะ ในมุมของผู้รักษาประตูเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะครับผมว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่อาจจะต้องหาคนมาแทนเกป้าหรือไม่ก็จะเอามาแข่งกับเกป้าด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะก็ค่อนข้างชัวร์ค่อนข้างชัวร์ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะ โรมาโน่เนี่ยพูดยังไงถึงลูกากูอีกนะครับผมเขาบอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับลูกากูนะครับผมซึ่งอินเตอร์เนี่ยก็ยังไม่รู้จะได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าในซีซั่นหน้านะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจพวกนี้จะต้องรอให้เรื่องพวกนี้คลี่คลายก่อนด้วยนะครับผมก็ ผมว่าก็มีความเป็นไปได้นะผมอ่ะอย่างที่บอกก็พูดมาตลอดอยู่แล้วแหละว่าถ้าสมมุติว่าอินเตอร์เขาคิดที่จะไม่ยืมไม่ยืมต่อลูกากูเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องกลับมาไหมถ้ามันไม่กลับมามันก็ต้องไปขายทีมอื่นซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าถ้าพอตเตอร์ยังอยู่หรือว่าพอตหรือว่าพอตมาคุมเนี่ยก็ต้องผมว่าก็ต้องลองเสี่ยงคุยกับลูกากูดูสักทีนะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย อาจจะต้องเป็นอาจจะเป็นการแข่งขันกันนะระหว่างลูกากูโบรยาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราจะเซ็นเข้ามาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับนิซ่าคินเซล่าที่เขาเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะก่อนที่ผมจะอัดวิดีโอนะครับผมเขาพูดถึงว่า ในอาทิตย์หน้านะครับผมเชลซีเนี่ยจะมีการนัดพูดคุยกันนะครับผมกับอินเตอร์มิลานนะเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของลูกากูแล้วก็เพื่อจะเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าด้วยอ่าน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับผมก็โหข่าวมันก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเกี่ยวกับโอนาน่านะครับผมแต่ก็ยังไม่มีสื่อสื่อ tier ใหญ่ๆรายงานอ่าวันนี้นิซ่าคินเซล่ามารายงานแล้วนะครับผมก็ดูเป็นไปได้นะ เพราะว่าอ่ะกับข่าวของแมตต์ลอเมื่อกี้บอกว่าต้องการหาตัวคู่แข่งคนใหม่กับเกป้าหรือจะหาคนมาแทนเลยเนี่ยก็ก็ดูโปรไฟล์ดีร่างกายดีนะแต่อาจจะต้องคุยคุยเรื่องแบบความประพฤตินิดนึงนะกับโอนาน่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าช่วงอาทิตย์หน้าถ้ามีการพูดคุยกันจริงๆจะเป็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับดีลทั้งของลูกากูด้วยนะแล้วก็ของอังเดโอนาน่าด้วยนะครับ โอเคก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเมื่อกี้แย้มๆไปพูดถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากฟลอริออนแพตเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีนะครับผมพูดว่ายังไง บอกว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยอยู่ใน list รายชื่อนะครับผมของดอร์ทมุนด์ที่ติดตามฟอร์มอยู่ด้วยตอนนี้นะครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้มีการเจรจาแล้วก็อนาคตของเขาที่เชลซีเนี่ยมันก็ยังเปิดกว้างด้วยเข้าใจว่ากาลาเกอร์เนี่ยอาจจะย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นะซึ่งราคาที่เชลซีปักไว้เนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบล้านยูโรนะห้าสิบล้านยูโรก็สักสี่สิบปอนด์สี่สิบล้านปอนด์อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแถวๆนั้นซึ่ง ก็ดูเป็นไปได้นะแต่อย่างที่บอกนะครับผมก็ต้องรอดูก่อนว่าโค้ชคนใหม่เข้ามาถ้าเป็นพอชเข้ามาคุมจริงๆจะใช้งานยังไงในช่วง pre-season ถ้าโอเคแล้วดูไม่โอเคจริงๆก็อาจจะต้องขายแล้วก็จริงๆสถานการณ์ของเรื่อง financial fair play เนี่ยมันก็บีบเข้ามาด้วยนะการขายนักเตะจาก Academy ออกไปก็จะทำให้ตัวเขียวนะบัญชีเนี่ยเป็นกำไรด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปถ้าไปอยู่ดอร์ทมุนด์อาจจะเจ๋งก็ได้นะเออเล่นสไตล์โอ้โหดุดันแบบนี้แล้วก็มีโค้ชที่ใช้งานเขาได้ดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะเกิดก็ได้เออแล้วก็พ่วงสัญญาซื้อกลับไปสักนิดหนึ่งก็อาจจะดีก็ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ แต่อีกคนนึงเลยเนี่ยถัดจากกาลาเกอร์ไปนะคนที่มีอนาคตกับสโมสรแน่นอนนะครับผมก็คือรีวายโควิลนะคนขวานี่ไม่ใช่มาดูเอเก้คนซ้ายนะ <laughs> โรมาโน่บอกว่ายังไงนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่า ผมมั่นใจนะครับผมว่าไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลนะแล้วก็มีสโมสรชั้นนำทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ในอังกฤษนะครับผมกำลังติดตามฟอร์มของรีวายโควิลอยู่ซึ่งเป็นดาวเป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมและน่าจับตามองแต่ในเวลานี้เนี่ยเชลซีนะครับผมพิจารณาว่าโควิลเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับของทีมในฤดูกาลหน้าและไม่มีความตั้งใจจะปล่อยเขาออกไปด้วย ทอมรอดดี้แล้วก็แมตต์ลอตันนะครับผมของไทม์บอกว่ายังไงบอกว่าเชลซีเนี่ยคาดว่าโควิลเนี่ยจะอยู่กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับผมซึ่งอย่างที่ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะโอ้โหที่พอชมาขายงานเนี่ยแล้วก็บอกว่าโอ้ยจะใช้จะใช้มูดิกให้ดียังไงปั้นเป็นซอนนั้นแล้วก็มีแผนที่จะใช้รีไวโควิลในซีซั่นหน้าด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอ่ะมันไม่น่าไม่น่าจะ ไม่มันน่าจะแบเบอร์อยู่แล้วแหละว่าน่าจะมีอนาคตกับทีมต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับโควิลนะก็ฉะนั้นรอรอติดตามแล้วกันมาจบซีซั่นกลับมาช่วง pre-season แล้วจะได้ลงเล่นแค่ไหนในตำแหน่งอะไรนะครับ โอเคไปกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมอันนี้เนี่ยตีเป็นลือลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาไปฟังเนื้อหากันนะอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจากเฟลิกซ์จอห์นสตันเนาะเป็น เป็นเป็นบล็อกเกอร์เออประมาณนั้นนะแล้วก็เป็นเจ้าของ account นะครับผมเชลซี Loan Army นะครับผมเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยยังคงให้ความสนใจตัวของราฟินญาอยู่อย่างตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วนะครับผมแล้วก็เดโก้เนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญนะแล้วก็มีการติดต่อกับผู้ในการฝ่ายเทคนิคของเชลซีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมกรานะครับผมและบาร์ซ่าเนี่ยต้องการขายนักเตะนะและราฟินญาเนี่ยก็เป็นนักเตะที่สามารถขายได้ สื่อสเปนอย่างโกเอสปัญญานะครับผมบอกว่ายังไงบาร์ซ่านะครับผมจะรับฟังข้อเสนอของราฟินญาที่ราคาฟังดีๆแปดสิบล้านยูโรซึ่งเขาอยู่ในเรดาร์ของเชลซีด้วยราคามากูก็ไม่เอาแล้วถูกไหม ผมพูดไปแล้วทำไมถึงตีเป็นลือนะหนึ่งมาจากบล็อกเกอร์แล้วก็ไม่ใช่ tier อะไร tier ใหญ่อะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ไอไอเฟลิกไอเฟลิกจอห์นสตันเนี่ยโอ้โหตอนที่ เอ่อ ชื่ออะไรนะเอนโซภาคแรกก่อนที่จะดิวล่มไปโอ้ยได้แน่นอนได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เออดิวมันล่มไปนะครับผมก็ มันก็อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนั่นแหละแต่โอ้โหเอาจริงๆนะเราเคยอกหักกับราฟินญามาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่น่าจะกลับไปหาเขาอีกไหมเอออันนี้ก็เราก็ต้องมีศักดิ์ศรีของเราแล้วคิดว่าปีกก็ล้นทีมจะตายหาอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะมีข่าวกับราฟินญาอีกแล้วด้วยราคาแปดสิบล้านยูโรเนี่ยเจ็ดสิบล้านหกสิบล้านปอนด์ประมาณเนี้ย แพงเอาตังค์ไปซื้อตำแหน่งอื่นไปซื้อกองหน้าไปซื้อกองกลางดีกว่าเนาะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลือยังไงก็น่าจะลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะถ้ามีทีใหญ่ๆมาพูดถึงอะไรประมาณนี้ก็อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะสั้นๆประมาณนี้โอ้โหวันนี้วันนี้ข่าวก็ ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมทั้งแบบโอ้โหก่อนที่จะมาก่อนที่มันจะมีเกมการแข่งขันนะครับผมมันก็ต้องมันข่าวมันก็จะน้อยๆประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อ่ะวันนี้วันนี้มีมีไลฟ์มีไลฟ์ก่อนเกมด้วยนะครับผมอ่ะใครที่ใครที่รอเขาเรียกนะรอก่อนเกมอยู่ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนห้าทุ่มเวลาดีเวลาเดิมนะครับโอเคอ่ะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะก็แชร์คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์กันทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปขอฝากไว้อีกทีนึงนะครับผมกับ อ่ะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผม A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษอยู่ก็ทักไปได้เลยนะครับผมแล้วก็บาโล Organizer นะใครที่มองหาการจัดงานอีเวนต์อยู่ทักไปได้เลยนะครับผมทำได้หมดเลยสามร้อยหกสิบองศาเกี่ยวกับอีเวนต์ทำได้หมดเลยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยประมาณนี้นะทุกคนอ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ประมาณน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งมีรายการใหม่อ่าเดี๋ยวรอแชร์เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแล้วกันนะครับผมก็คิดเห็นยังไงก็จริงๆก็มาจากคำถามของทุกคนนั่นแหละอ่ะรูปแบบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามกันแล้วกันฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อ่ะก่อนจะจากกันไปอีกที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์ก่อนเกมตอนห้าทุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย